สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของน้องรุ่งฟ้าน้องพอใจนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ดู สาวๆเป็นไรกันนี่ โอ้ ตั้งหลักก่อนนะคะแม่ค่ะ เจอรถนะ ตั้งหลักก่อนอู้รถเยอะเลยนะ เสียงอะไรนี่ ได้ยินทุกวันแต่ก็ กรีดกราดกันทุกวันเลยนะคะคุณแม่ค่ะ เสียงอะไรนี่ เห็นทุกวันดูค่ะคุณแม่ค่ะ ได้ยินทุกวันนะคะ มาทุกวันได้ยินทุกวันนะคะ อยากสัมผัสนะคะ โดยเฉพาะแม่แก้วด้วยแล้วค่ะ ใช่ไหมคะ อยากสัมผัสนะคะ เอ๊ะ เสียงอะไรนี่ ฉันอยากขับเหรอ อยากขับจังเลย แม่แสนรักกับแม่ฟ้าใสยืนดูนะ เป็นเหมือนภูเขาเลยนะคะ เข้าไปใกล้แล้วนะคะแม่ค่ะ เอ๊ะ สาวๆ อยากสัมผัสค่ะ อยากสำรวจนะคะแม่ค่ะ อยากสำรวจนะคะ ช่างสังเกตจริงๆนะคะแม่ค่ะ น้องอยากสำรวจกันนะคะ สามสาวอยากสำรวจนะคะ ดูค่ะ ว่าไงแม่แก้ว เป็นยังไง คนขับรถเรียกแม่แก้วตานะ เรียกแม่แก้วตา โอ้ยแม่แก้วตาน่ะ โอ้ย อะไรเนี่ยแม่แก้วตา พูดว่าเศร้ายันหรอบ่ พอพ่อลดลงมาแค่นั้นเลยค่ะแม่ค่ะ ดูค่ะจะเป็นอย่างไรนะ พอลดลงมาแล้วจะเป็นอย่างไรนะคะแม่ค่ะดูนะคะ แม่แก้วนี่สำรวจ รถนี่ เสียงนี้คุ้นๆอย่ากลัวเลยไม่ต้องกลัวกันแล้ว นี่รถไม่ทำอะไรเราหรอก อยากรู้ว่าเป็นอะไรนะพ่อลุงบอก โอ้แม่ค่ะดู โอ้ยดูค่ะ สำรวจกันนี่เสียงมันมาจากตรงไหน เสียงมาจากตรงไหนเอ่ย อ่ะ เอาแม่แก้วถอยแล้วเอาแม่แสนรักถอยแล้ว เสียงมาจากตรงไหน อยากรู้จังเลยเสียงออกมาจากตรงไหนนะ แม่แก้วโอ้ยอย่ากลัวเลยอย่ากลัวเลยปลอบ แม่แสนรักนะคะ ดูค่ะพากันยืนนิ่งเลยนะคะแม่ค่ะสังเกตนะเสียงมาจากตรงไหนเดี๋ยวแม่แก้วฉันสำรวจเอง ปกป้องกันนะคะแม่ค่ะ ช่างสังเกตกันจริงๆเลยนะแม่แสนรักก็ลงฉันก็หาดูเสียงมาจากตรงไหนเอ่ยนี่อยากรู้จังเลย ทำไมเรากลัวกันจังเลยนะเสียงมันมาจากตรงไหนจอดอยู่ก็ไม่เห็นมีอะไรเลย พอรุนเรียกกลับมาแล้วนะคะ พอรุนเรียกไม่ยอมมานะเดี๋ยวรอดูก่อนเอ๊ะทำไมเสียงมันแปลกไปเมื่อกี้อีกเสียงนึง พอรุนบอกว่าพอยัง <laughs> สำรวจเสร็จยัง อุ้ย <laughs> ต่างคนต่างกลัวกันนะแม่คะเมื่อกี้คนขับรถมาเนาะ แม่ก็ แม่ก็ตามก็ตกใจนะแม่ค่ะ พอหลวนถามพอยัง <laughs> ตำรวจเสร็จแล้วยังพอหลวนถามนะฮะ ยังพอ ยังอยากรู้อีกอยากรู้อีก อยากรู้นะแม่ค่ะหนูอยากรู้อยากเห็นจริงๆเลย
อยากได้รถบ่อยากขึ้นรถบ่ มามามา มา
เสียงรถแปลกไปนะคะ ดูค่ะแม่จะทำอย่างไรนะคะ พ่อรุนเรียกไม่มาเลยเด้อทีนี้ <laughs> อยากรู้อยากเห็นแล้วนะคะแม่ๆค่ะ ไม่มานะคะ <laughs> สำรวจกันนะแม่ๆค่ะ ฉันไม่ได้ยินน่ะ <laughs> เฉยค่ะไม่ได้ยินอ่ะได้ยินแต่เสียงรถ <laughs> ไม่ยอมนะไม่ยอมมากันนะคะ ไม่สนนะคะแม่ๆค่ะ ไม่สนฟังเสียงรถอย่างเดียวไม่ได้ยินค่ะไม่ได้ยินบอก อ้าวเสียงแปลกแล้ว <laughs> งงกันนะคะแม่ๆค่ะโอ้เสียงทำไมมาแปลกแล้ว เพ่นดีกว่าแม่สันรัง <laughs> ไม่ยอมมากันนะแม่ค่ะ คนขับรถเรียกแม่แก้วตาแม่แก้วตา เอ๊ะสามสาวนี่ จะทำอะไรรถเขาเนาะสังเกตจริงๆนะแม่ค่ะอ้าว เริ่มไปใกล้รถเขาแล้ว ไม่กลัวกันแล้ว นี่ช่างสังเกตจริงๆนะ เมื่อแม่เจอรถนะคะที่ ผ่านทุกวันอยู่ด้วยกันทุกวันนะคะวันนี้สตาร์ทติดเครื่องเนาะแม่ก็สงสัยใหญ่เลย เมื่อลูกสาวอยากได้ของเล่นนะแม่ <laughs> อยากได้เป็นของเล่นหรือเปล่าแม่แสนรัก อย่าบอกนะว่าอยากเอาไปให้น้องรุ่งเล่นน่ะ รุนเรียกไม่มาค่ะ เสียงมันอยู่ตรงนี้แหละแม่แสนรักบอกฉันอยากรู้จังเลยเสียงอะไรอ่ะเสียงอยู่ตรงนี้แหละ พอเรียกกันนานละฉันไปดีกว่า แม่แก้วทำอะไรอยู่ มาเร็วมาเร็ว
มา
แม่แก้วนี่ขี้สงสัยกับเพื่อนเลยนะ <laughs> ดูแม่แก้วค่ะยังสงสัยอยู่ ยังสงสัยอยู่แม่แก้วตานะ ดูค่ะแม่ค่ะเอ๊ะดูค่ะ นั่นนั่นนั่น แม่แก้วยังสงสัยอยู่มีเสียงรถนะแม่ค่ะ อย่าไปสำรวจเยอะนักเลยหลายคันนักเลย มาเร็วมาเร็ว พอแล้วพอแล้วมาอย่าสำรวจของเขาเยอะนักเลยมา
เล่นไมโครมั่งเอาทีนี้เอา
ให้วิ่งขึ้นไป แต่แม่แก้วอยู่ไม่กล้าเข้าไปนะแม่ค่ะ พอแม่แก้วไปเท่านั้นแหละ นานรถไปแล้วอุ้ย งงค่ะงงค่ะแม่ค่ะงงอยู่กับแม่แก้วตา งงกันเลยนะคะ รถไปแล้วงงกันนะคะ อ้าวไปแล้วเหรอ
มาเล่นไมโครต่อเอา
พอแล้วมาพอแล้วมาอยู่สำรวจของเขาได้แล้วมาแล้ว
มาเล่นไมโครต่อเอา
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะรอชมคลิปของเราในครั้งต่อๆไปค่ะสวัสดีค่ะ
มา